กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการบ้านคอนโด 360 องศา วันนี้หวานพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โครงการแกรนดิโอสาทรจากบริษัทเฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชนค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะเขามี 3 ไฮไลท์เด่นก็คือตัวทำเลค่ะที่อยู่ใกล้กับสาทรเพียง 6 กิโลเมตรนะคะ บ้านค่ะมี double master bedroom ในราคาไม่เกิน 20 ล้านบาท และมีสวนส่วนกลางสไตล์คาร์นิวัล โดยราคาเริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ จะอยู่ที่ 13-25 ล้านบาทค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างและพื้นที่ส่วนกลางกันนะคะ ว่าจะสวยงามและอลังการงานสร้างขนาดไหนตามกันไปเลยค่ะ
สำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพาไปชมวันนี้เป็นแบบลูเซินค่ะ หลังนี้มีขนาดที่ดิน 120 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 320 ตารางเมตร จุดเด่นของบ้าน type นี้คือมีห้อง master bedroom 2 ห้องค่ะ เข้ามาด้านในเราจะพบกับ Double Volume Foyer โถงต้อนรับที่ปกติจะพบเห็นได้ในคฤหาสน์ขนาดใหญ่ เพดานสูงประมาณ 6 เมตร ใกล้กันจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำที่อยู่ในตัวบ้าน สระว่ายน้ำเป็นระบบเกลือ คลื่นทวนกระแส ทำให้รู้สึกเหมือนได้ว่ายน้ำอยู่ในสระที่มีความยาวไม่สิ้นสุด และยังสามารถใช้กระแสน้ำนวดผ่อนคลายแบบสปาได้ด้วย ชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์1ห้อง ซึ่งหากลูกบ้านมีสมาชิกครอบครัวจำนวนมาก ก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนอนได้ ฝั่งตรงข้ามห้องอเนกประสงค์จะเป็นห้องนอนชั้นล่าง เชื่อมต่อไปยังห้องน้ำได้ และที่พิเศษสุดคือสามารถเปิดประตูออกไปนั่งเล่น หรือจิบกาแฟยามเช้าที่ระเบียงด้านนอก อีกด้านของชั้นล่างจะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ เชื่อมต่อไปยัง Glass House Laundry ห้องซักตากรีดที่สามารถตากผ้าได้แม้ในวันที่ฝนตก และใกล้กันจะเป็น Powder Room 1 ห้อง ขึ้นมาที่ชั้นบนเราจะพบกับมุมนั่งเล่นอีก1มุม ซึ่งลูกบ้านจะปรับเป็นมุมทำงานก็ได้ค่ะ โครงการนี้มีการจัดมุมไว้สำหรับทำเป็นหิ้งพระด้วยค่ะ
และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom นะคะ ซึ่งจะอยู่ทางด้านหน้าของตัวบ้านค่ะ มองออกไปนะคะ จะเห็นวิวทิวทัศน์ของโครงการซึ่งสวยงามมากๆเลยนะ แล้วห้องนี้ค่ะเขาก็จะมีห้องน้ำในตัว ซึ่งมีอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ ส่วนมุมนี้ค่ะ ห้องนี้เขาก็จะมี walk-in closet นะคะ ให้เราได้แต่งตัวกันนะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้อง Master Bedroom ห้องที่ 2 กันเลยค่ะ และนี่ก็คือห้อง Master Bedroom ห้องที่ 2 นะคะ ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมี Walk-in Closet และก็ห้องน้ำในตัว โดยชั้นบนนะคะ จะมีเพดานสูง 2.9 เมตรค่ะ
ถัดมาเป็นห้องนอนเล็ก มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน ซึ่งห้องนี้ก็อาจจะเหมาะกับน้องๆ หนูๆ ค่ะสำหรับพื้นที่ส่วนกลางของที่นี่จะมีสวนสไตล์อังกฤษ และมีความเป็นคาร์นิวัล คือมีสนามกอล์ฟเล็กๆ ให้ลูกบ้านได้ออกกำลังกาย พร้อมกับสนามบาส ทางโครงการติดตั้งม้าหมุนเอาใจน้องๆ หนูๆ ให้ได้เล่นกันอย่างเพลิดเพลินเสมือนเล่นในสวนสนุก นอกจากนี้ยังมีคลับเฮาส์สระว่ายน้ำระบบเกลือขนาด9คูณ23 เมตร ลึก 1.2 เมตร พร้อมกับฟิตเนส โดยค่าส่วนกลางอยู่ที่ 38 บาทต่อตารางวาต่อเดือน แกรนดิโอสาทรมีขนาดพื้นที่ประมาณ 54 ไร่ มีทั้งหมด 189 หลัง มีแบบบ้าน 3 แบบ ที่ตั้งโครงการอยู่บนทำเลที่สามารถเดินทางได้สะดวก ด้วยรถไฟฟ้า BTS สถานีวุฒากาศ ที่อยู่ใกล้เพียง 1.6 กิโลเมตร ใกล้โรงพยาบาลพญาไท 3 เพียง 2.6 กิโลเมตร
เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการแกรนดิโอสาทรจากบริษัท เฟรเซอร์ พร็อพเพอร์ตี้ จำกัดมหาชน ถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเยี่ยมชมโครงการผ่านทางเว็บไซต์หรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และครั้งหน้าหวานและรายการบ้านคอนโด 360 องศา จะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโครงการไหน ฝากติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย